สะติปัฏฐานะปาโฐ อัตถิโขเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเตนะเอกายโนอยังมัคโคสัมมทาขันโตสัตตานังวิสุทธิยาโสกปริเทวานังสมติกมายทุกขโทมนัสสานังอัตถังขมายยายาสะอธิขมายนิพพานัสสาจิกิริยายยทิทางจัตตารโอสติปัฏฐานะกตเมจัตตารโออิทภิกขุกายเยกายานุปัสเสวิหรติอาตาปิสัมปชานโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังเวทนาสุเวทนานุปัสสิวิหรติอาตาปิสัมปชานโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังจิตเตจิตตานุปัสสิวิหรติอาตาปิสัมปชานโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังธัมเมสุธัมมานุปัสสิวิหรติอาตาปิสัมปชานโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังกทัญจะภิกขุกายเยกายานุปัสสิวิหรติอิทภิกขุอาชาตังวากายเยกายานุปัสสิวิหรติพหิทาวากายเยกายานุปัสสิวิหรติอาชาตพหิทาวากายเยกายานุปัสสิวิหรติสมุทัยธรรมานุปัสสิวากายสมิงวิหรติวยธรรมานุปัสสิวากายสมิงวิหรติสมุทัยวยธรรมานุปัสสิวากายสมิงวิหรติอาติกายโยติวาปนัสสติปัจจุปติตาโหติยาวเทวยานมัตตายปฏิสติมัตตายอนิสิโตจะวิหรตินะจะกินจิโลปิ อุปาทิยติเอวังโขภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหรติกทัญจะภิกขุเวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหรติอิทภิกขุอาชาตังวาเวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหรติพหิทธาวาเวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหรติอาชาตพหิทธาวาเวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหรติสมุทัยธรรมานุปัสสีวาเวทนาสุวิหรติวยธรรมานุปัสสีวาเวทนาสุวิหรติสมุทัยวยธรรมานุปัสสีวาเวทนาสุวิหรติอัตถิเวทนาติวาปนัสสติปัจจุปัฏฐิตาโหติยาวเทวญาณมัตตายปฏิสติมัตตายอนิสิโตจะวิหรตินะจะกินจิโลเกอุปาทิยติเอวังโขภิกขุเวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหรติกทัญจะภิกขุจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติอิทภิกขุอัจฉตังวาจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติพหิทาวาจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติอัจฉตพหิทาวาจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติสมุทัยธรรมานุปัสสีวาจิตตสมิงวิหรติวยธรรมานุปัสสีวาจิตตสมิงวิหรติสมุทัยวยธรรมานุปัสสีวาจิตตสมิงวิหรติอัตถิจิตตันติวาปนัสสติปัจจุปัฏฐิตาโหติยาวเทวญาณมัตตายปฏิสติมัตตายอนิสิโตจะวิหรตินะจะกินจิโลเกอุปาทิยติเอวังโขภิกขุจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติกทัญจะภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติอิทภิกขุอัจฉตังวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติพหิทาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติอัจฉตพหิทาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติสมุทัยธรรมานุปัสสีวาธัมเม สุวิหารติวยธรรมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหารติสมุทัยวยธรรมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหารติอาติธรรมติวาปนัสสติปัจจุปัฏฐิตาโหติยาวเทวญาณมัตตายปฏิสติมัตตายอนิสิโตจะวิหารตินะจะกินจิโลเกอุปาทิยติเอวังโขภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสิวิหารติอายังโขเตนะภควตา
ชานะตาปัสสตา
อรหตาสัมมาสัมพุทเธนะเอกายโนมัคโคสัมมทัคขาโตสัตตานังวิสุทธิยาโสกปริเทวานังสมติกมายทุกขโทมนัสสานังอัตถังขมายยายาสอธิขมายนิพพานัสสาจิกิริยายยติทางจัตตารโร
สติปัฏฐา
นาติเอกายนังชาติขยันตทัสสีมัคคังปชานาติตานุกัมปีเอเตนะมัคเคนะตริงสุโภเพตริสเลเจวตรันติโจคันติ จบการสวด พระบาลี สูตรต่างๆใน หนังสือธรรมวัดสวดมนต์แปลสำหรับอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งบุญญานิธิหอไตรวัดราชโอรสารามจัดพิมพ์ เพื่อที่ อุบาสกอุบาสิกา จะได้แบบเป็นตัวอย่างเพื่อจะได้สวดตามเพื่อจะได้สวดเป็น ส่วนท่านจะเลือกสวดบทใดนั้น ก็สามารถจะเลือกได้ตามประสงค์ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านทั้งหลาย ผู้ ที่ ใช้หนังสือและใช้ บทสวดตามที่คณะสงฆ์วัดราชโอรสาราม ได้เมตตามาร่วมกันสวด เพื่อ ให้ได้เป็น ตัวอย่างในการที่จะสวดตามได้ และขออนุโมทนาแด่ทุกท่านผู้มีส่วนร่วม ทั้งผู้ที่มีส่วนร่วมในการพิมพ์หนังสือ ทั้งผู้ที่มีส่วนร่วม ในการ ที่จัดให้มีการ อัดเสียง ในบทสวดมนต์นี้ มีคุณบวรพจน์เป็นต้น ก็ขอให้ทุกท่านผู้มีส่วนร่วม ทั้ง ผู้ที่เป็นเจ้าของ ห้องบันทึกนี้ก็ขอให้กิจการก็เจริญรุ่งเรือง ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกว่าจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานพ้นจากกองทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏในที่สุดเทอญ